พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เรื่องของการเงินนะครับในภพกดุมภะตรงนี้ไม่มีดาวนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้ก็ถือว่านิ่งๆเรื่อยๆนะไม่มีดาวอะไรมากระทบส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างเด่นชัด ในเรื่องของการงานนะครับในภพกรรมะตรงนี้ก็ไม่มีดาวเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็ยังถือว่านิ่งๆตามเรื่องของการเงินไปด้วยนะครับต่อไปก็คือเรื่องของความรักนะครับความรักในภพปัตตนิตรงนี้จะเห็นได้ว่าได้รับแรงนะครับจากดาว ราหูแล้วก็พฤหัสมฤตยูนะก็ต้องบอกว่า ในภาพรวมเนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่อาจจะมี ช่วงจังหวะนะครับที่ คนรักเนี่ย จะได้ทำความเข้าใจนะครับ ได้แชร์ได้พูดคุยกันว่าสิ่งไหนมันไม่ใช่สิ่งไหนมันเป็นปัญหาสิ่งไหนที่เขาต้องการนะครับก็จะมีการพูดคุยมีการปรับเปลี่ยนนะเกี่ยว